สวัสดีจ้าวันนี้ป้านุชก็เข้ามาในไร่นะคะทุกคน ตรงนี้เป็นไร่ของป้านุชนะคะ ป้านุชให้เขาเช่า10 ไร่เนาะเขาทำมันนะคะทุกคน นี่ ดูนะคะ มันก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ สงกรานต์หรือว่า อีกไม่กี่เดือนเนาะเดี๋ยวเขาก็ขุด แต่ก็รกมากอ่ะ เขาทำกันแบบรกๆเลยเนาะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ดินของป้าเนาะ ป้านุชให้เขาเช่า แต่ป้าจะเดินไปดูตรงนี้นะคะทุกคน ป้าจะเดิน <coughs> ป้าจะไปหา อะไรนะไหลบอน ป้านุชอยากกินไหลบอนเนาะ จะไปต้มจิ้มน้ำพริกหรือเอาไปแกงเลียงเนาะ น่าจะอร่อยดีนะ เดี๋ยวก็พากันไปเก็บเลยนะคะทุกคนจ้า เดี๋ยวป้านุชจะพาไปเก็บไหลบอนนะคะ ทุกคน ค่อยเดินไปเนาะเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวป้าก็จะลัดตรงนี้ไปเลยนะคะทุกคนจ๋า เดินไปอีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้ว ตรงนี้เป็นป่ายางเนาะ ป่ายางของคนอื่นนะคะป้าจะเดินมาตรงนี้มันเตียนหน่อยเนาะ ตรงนั้นก็ทำมันก็รกหน่อย เดินไปอีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้ว เดินซะเหนื่อยเลย <laughs> ตรงนี้ไงป้าที่ป้ามาขุดสระไว้นะคะทุกคนเนี่ย ขุดสระไว้ตรงนี้ที่หนึ่งนะคะ ขุดสระน้ำ ป้าเอาตัวกระจับเนาะเอากระจับมาลงเนี่ยเอากระจับมาเลี้ยงไว้ ดูขนุนของป้าสิ ยังไม่ถึง ไหลบอนเดี๋ยวก็ถึงแล้วไปอีกนิดนะคะทุกคนจ๋า ถึงตอนนี้ถึงสระแล้วนะคะ สระน้ำตรงนี้ป้าก็จ้างเขาขุดเมื่อปีกายเนาะ ปีนี้เลยเอากระจับมาลง ให้เขาขึ้น ดูซิว่ากระจับจะได้ตัวไม่กินไหม <laughs> วันนั้นพี่ชายเอากระจับมาให้เนาะป้าก็ลงไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปพากันไปเก็บ ไหลบอนก่อนนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้จะถึง ป่าแล้วนะคะ ป่าอะไร
นี่มา
ป่าบอนนะคะทุกคน นี่ลูกน้องตามมาเป็นแถวเลยนะคะ มาเป็นกระบวนเลย มา เจมี่ วิ่งมา100 กว่าบะเบกตรงนี้ ถึงแล้วนะคะทุกคน ไหลบอนนะคะเดี๋ยวช่วยกันเก็บไม้ <laughs> ก็มันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย มันก็มียอดอยู่นะ ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะเก็บให้ดูนะคะ ถ้าไม่มีไหลบอนก็ต้องเอาต้นมันไปเนาะ เอาต้นไป จะ <laughs> เป็นไงเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม <laughs> ไหลมีไหมแม่ แม่ ไหลมีปะ โอ้นี่นะคะทุกคน ต้องหานะคะ เดี๋ยวป้าจะหาไหลบอนแล้วนะคะทุกคนจ้า นี่ไหลคือเป็นอย่างนี้นะ แม่เขาจะตัดต้นไปด้วยไง วันนี้ขูดมะพร้าวรอแล้วจะแกงกะทิบอน แต่ป้าจะเอาไหล มันไปต้มเนาะ ถ้าไม่มีก็จะเอาไปแค่ต้มกิน ป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ป้านุชด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าเก็บไหลบอนก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ คอปเปอร์ วันนี้มา คอปเปอร์ ไหนละข้าวเหนียวไปทางไหนอะข้าวเหนียว ไปทางนู้นลูกไป ได้แค่นี้นะคะทุกคน นี่ได้หนึ่งหม้อแล้วนะคะ เอาไปแกงเรียงได้ ตอนแรกคิดว่าไม่มี ก็จะเอาไปแค่ต้มเนาะ ได้แล้วหนึ่ง ประมาณ2 กิโล ทีนี้ก็พอ ได้แล้วค่ะแค่นี้